สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับรถยนต์ Honda HRV นะครับ สองศูนย์หนึ่งแปด นะฮะ ลูกค้าได้เปลี่ยนจอ Android นะครับ สอง เค พร้อมกล้องมองหลัง เอ เอช ดี นะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ สามทุ่มนะครับ ละแวกนี้ก็จะมืดนะครับ หมดแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูกล้อง เอ เอช ดี เราตอนกลางคืนดูนะครับ อ่า นี่นะครับ อันนี้จะเป็นจอ สอง เค นะฮะ นี่นะครับ มืดๆเลยนะครับ อ่า นี่นะครับ เวลา สามทุ่มนะครับ เก้านาที ถ้าจะถอยหลังนะครับ นี่ครับ ภาพกลางคืน ชัดมากนะครับ หากลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามทางเราเข้ามาได้นะครับ วันนี้ต้องขอจบรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ หากอยากได้จอดีๆ ชัดๆนะครับ กล้องมองหลังชัดๆแบบนี้นะครับ ติดต่อเรามาได้เลยนะครับผม วันนี้ต้องขอจบรีวิวไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับที่รับชม